วันนี้เราก็โอ้โหเหนื่อยกันจริงๆ
ครับผม
ครับไม่ว่าจะเป็นช่วง Get Travel
Get
Get Along โอ้โห
เรียกว่าวันนี้
เราพากันไปแบบ
วันนี้อิ่มๆกันไป
อ่า Get Travel ที่ไหนครับ
Get Travel
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
Get Along
Get Along ก็ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาบางขุนนนท์นะ
แถว อ่าเรียกว่าแบบ
พี่ดาพี่ดา
พี่ดาวพี่ดาวอ่าเรียกว่า the best เลยทีเดียว
best แล้ว
แล้วเวลาหมดแล้วดิ
หมดเวลาสนุกแล้ว
ไม่ใช่เทเลทับบี้จะบ้าเลยง่ายเวลาของเราสองคนหมดแล้ว
หมดแล้ว
ถ้าไงท่านผู้ชมอยากจะติชม
ติชมหรือจะ
อ่า
เขียนความคิดเห็นอยากให้เราไปไหน
อยากให้พวกเราไปไหนหรือให้พวกเรา
ให้เราไปชิมที่ไหน
มาดำเนินงานแทนคุณป่านกี้คุณบูบูเอง
ถ้าเกิด
ก็
ก็ที่
Hotmail ว่าไป
อ่า get restaurant ไม่ใช่อันนี้
อะไร a way out
way out
at hotmail dot com แล้วถ้า Facebook
Facebook ก็
w w w dot facebook dot com slash getawayout โอเคนะครับผม วันนี้เราสองคนก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว
ครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ไปพบกับคุณ parnky และบู่มบู๊ม
ที่ห้องสตู
อ่าเราสองคนหมดหน้าที่แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงล่ะกับพิธีกรภาคสนามของเราในวันนี้
ผมว่านะครับ
ครับ
หน้าไล่มันออก ทำงานกับพูดชื่อช่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอ้โหทีมงานเจ้าทิชชู่นิดนึงโอ้ไอไอโอ้โห
เรา
มาเป็นก้อนเลยคุณ
น้ำลาย
ขี้มูกมั้ง
แหมไปทำงานกันชื่อชมชื่อช่วงกันมีกระตุกกระตุกกระตุกกระตะกักกันบ้าง
เรียกว่าช่วย
ช่วยช่วยทำงานไม่รอบคอบ
พวกเขาอะเด็ก
พวกเราเลยแหละแต่
อ่ะแต่ก็ถือว่าก็ก็เป็นสไตล์ของเขาไปในการทำงานเป็นพิธีกรของเขาก็เป็นสไตล์ของเขาไป
ก็ขอขอบคุณเอ่อคุณมิ้นกับคุณ
ปุกปุ้ยด้วยที่วันนี้พาท่านผู้ชมเนี่ย
ไปเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วหรือว่า
ในช่วงของ Get Travel
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
อ่าพาไปดูสถาปัตยกรรมข้างในที่
โอ้โหสวยงาม
อ่า
แต่แล้วก็ไปแล้วก็ไปเกสตรอง
อ่า Get Restaurant
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเทปสาม
ก๋วยเตี๋ยวเรืออีกแล้ว
คุณผู้ชมสังเกตดูว่าเราตายมาสามเทปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเราสามเทปเลย
เทปที่สี่
จะเป็นข้าวใช่ไหม
โดนรายการเราโดนโดนถอด
เราถอดใช่คุณเทปที่สี่มั่นใจเลยว่า
เป็นข้าวแน่นอน
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวว่าเอออาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อช่วงรายการละ
เป็น
จาก Get Restaurant เป็น Get Noodle แทน ต้องพาไปกินแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลย
ครับ ก็ขอบคุณคุณมิ้นกับคุณปุกปุ้ยด้วย
ปุกปุ้ยด้วยครับที่
ครับและนี่เขาเขาทำงานเสร็จเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
เขาถ่ายส่งให้เราครับ
อ่า
เขารีบไปต่อเลยคุณ
เฮ้ยเขาไปไหนอ่ะ
ติดคุก
ติด เอาติดคดีไว้ติดคดีไว้ก็คุณ
ติดคดีไว้ แล้วผู้คุมมาเรียก
คุณก็บอกเขาแล้วไง
บอกว่าอะไรอ่ะ
บอกว่าอย่าไปขโมยของเป็นไงล่ะ
ขโมยของมา
เออ
อย่าทำเด็กๆดูไม่ดีนะครับผมไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีครับอย่าไปทำอายุต่ำกว่าสิบแปดนี่ห้ามทำเลย
ถ้าบอกสิบแปด
ทำได้
ครับผมจะบ้าเลย
ห้ามทำ
อาทำทำ
อ่า
ครับก็เดี๋ยว เออแหละ
อ่า ช่วงรายการเราก็หมดแล้วแหละวันนี้ไอ้หมอไว้หมอไว้หมอไว้เราวันนี้เป็นไงครับทายทักดวงของเราเป็นไง
เอาไว้ก็ถือว่าดีไหม
ตรงตรงบ้างไหมตรงอะไรบ้างไหมก็เข้ามาคุยกันได้
อา อาทิตย์ที่แล้วมีเมลมาหาผมเหมือนกัน
เมล
บอกว่าโอ้โหย หมอไว้นี่แม่นมากเลย
อืมเรื่องการดูดวงอะเลย
ครับเรื่องเออเรื่องกันดวง
<laughs> แอบ บางทีผมปูไปคุณก็ช่วยเล่นนิดนึง
ก็ไม่ทานเลยคุณ
<laughs> อ่า
ส่วนแฟนคลับพวกเรานะครับ
ครับผม
ขนมขนมนะฮะ
อ่า
เอ่อพวกขนมขนม
ช่อดอกมงช่อดอกไม้ตุ๊กตาอะไรอ่าขอร้องเลยขอร้องเลย
ดอกไม้ อาหารพวก ไม่ต้อง ว่าอย่ามาเอามาให้เรา
<laughs> เอามาแล้วทีบ้านไม่มีอะไรกินแล้วตอนนี้
ครับผมแหม
อ่าก็ยังไง
ครับ
รายการของเราถ้าอยากติชม
ครับ เกาะข้างล่างนี่แหละ
Facebook
Get away out ก่อน
ก็
Get away out เดี๋ยวมันขึ้นล่าง
เฟซ
get away out at hotmail dot com
อ่า Facebook ของเรา
ขอแก้ Facebook นิดนึงครับ
อ่าอะไรครับคุณ
เข้าไปที่ถ้า เว็บ facebook dot com slash getaway out มันจะไม่มีครับ ต้องเข้า
อ่า
เว็บ facebook dot com ครับ แล้วก็ search ไปคำที่ getawayout
อ่า
จะเจอครับเพราะผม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 ทำแล้วครับ
ทำ Facebook
ทำไฮไฟว์มึง
บ้า เดี๋ยวคุณรู้คืนชื่อหายไปออกมาว้ายตายเลยอ่ะ
คุณ คุณไม่เล่นนะเนี่ย
โอ้ผมเล่นประจำ <laughs> อ่ะ
ครับก็ไปมีอะไรก็ติชมกดไลค์เหมาะอยากจะให้เราไปไหนแชร์รูปกันก็ได้นะครับ ไปเม้นกดไลค์รูปกันก็ได้นะฮะ
ถูกต้อง
ครับ
รูปรูปต่างๆเราลงในนั้นหมดแล้วเผื่อใครที่อยากจะดูรายการเราย้อนหลังเข้าไปดูได้
ก็ จะมีในนั้นนั้นเลย
ไม่มีไม่มี <laughs> มีสิคุณเราลงไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับผมครับครับครับ
อ่า <laughs> ก็ยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
นะฮะ เดี๋ยวมาติดดู
ดูคอยดู
ว่าเราจะไปไหนเราสองคนจะอยู่นี่หรือจะ
อ่า เราอยู่ไอ้เนี่ย
จะส่งจะส่งไปไหม
อ่าเราจะส่งไอ้ไอ้ไอ้สองกากเกลื่อนตัวนั้นออกไป
เออ ก็ไปหรืออาจเป็นพิธีกรภาคหนาวคนใหม่ก็ได้
อันอันนี้คุณพูดได้ถูก
หรือไม่แน่ท่านผู้ชมอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้เ
เอ้ หรือไม่แน่
ออ
อาจจะมีพิธีกรรับเชิญก็ได้
เอ หรือไม่แน่
หรืออ่า
รายการเราจะโดนถอดก็ได้
หรือไม่แน่
อะไรครับ
อาจจะมีพิธีกรหน้าใหม่มาเลยซึ่งใครก็ไม่รู้
หรือไม่แน่
อ่าอะไรหมดหมดหมดแล้ว
ครับผม
อ่าก็ยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันแล้วกันกับ
เอ้ยอย่าพูดเลยอ่า
รายการของเรา
อย่าอยู่ในบ้านนะครับ
ครับผม
ออกมาสนุกสนานออกมาใจกับเราออกมากับ Get the Way Out
Get to out วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อย่าพึ่งไม่ต้องต้องไปไหน โหลครับสวัสดีครับคุณปุ้ย
กูยังไม่ได้รับเลย
เอาเอาไป
สวัสดีครับคุณปาน อ้าวคุณปุ้ย ถูกแล้วจะบ้าหรือไงครับ อ่าคุณป่านกี้กับคุณบุ๋มบุ๋มโทรมา
สงสัยเขาจะอู้แน่เลยวันนี้
ว่าแล้วเราก็รับสักหน่อย
ครับ
สวัสดีครับ
ผิดด้านครับคุณปุ้ยโดโฮมเล่นมุกอีกแล้ว
หกสิบ
ไอ้สอง
ฮัลโหลโอ้จะบ้าไง อ่าคุณป่านคุณบุ๋มบุ๋มโทรมา
สงสัยจะอู้แน่เลยวันนี้
อ่าว่าแล้วเราก็รับสักหน่อย สวัสดีครับ
มึงทักดิ
โอ้โหวันนี้นี่พวกเราเหนื่อยมากันทั้งวันเลยทีเดียว
เหนื่อยมากมายวันนี้แดดก็ร้อนนะ
คุณบันกี้คุณบุ๋มบุ๋มสบายกันอยู่ที่สตูดิโอ
เออจริงเดี๋ยวนะวันนี้
อ้าวมือใครแล้วเนี่ยอ้าว
มีคนเหนื่อยมาครับสองคน
นี่หน้าหน้าคุณคุณ
ครับผมผมเป็นผมเป็นน้องชายคุณผัดกี้ครับ ผมมา
เออ
แบกของให้พวกคุณเนี่ยครับ
คุณบันกี้ก็แบกของให้พวกเรานั่นเอง
ครับจากที่ผมเป็น
อ่า
คือว่า คือว่าเขาไม่ได้หนีไปไหนครับเขามาแบกของให้พวกเราเองครับ
คือจากผมเป็นพิธีกรหลักของรายการเป็นการเรียกเรียกเรตติ้งให้ผมมายืนถือของให้พวกคุณด้วยเหรอ
เรียกว่าพวกเราเป็นลูกเจ้าของบริษัทครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อครับผม
คุณก็ต้องถูกปลดจากตำแหน่ง
อ๋อ
มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวแบกของให้พวกเรา
วันนี้ผมแบกเปาเป็นคอสตูมให้คุณ
อ่า
ผมเป็นทุกอย่างให้คุณ
โอเค
ครับถือว่าดี
พวกเรา
ฮัลโหลครับผมมาคุณมิ้นคูเป็นไงบ้างครับคุณมิ้นคู
เอออยู่ไหนแล้วอ่ะโอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทีมไหนเลยอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทีมงานทำไมคุณไม่
ทีมงาน
standby คนเนี่ยครับ
ตั้งแต่เทปแรกแล้ว
เทปแรกนี่ที่เทปสามแล้วคุณจะทำงานสับเข้าเกียร์เนี่ย
ผมให้คุณ แล้วผมก็บอกแล้วเทปเทปแรกเทปสาม
อ่า
มันมาคนเดียวเลย
เอ้าคุณคนเดียวกันเหรอเนี่ยเฮ้ยคุณทำงานอย่างนี้ได้ไงเนี่ยทีมงานโอ้ตายตาย
เอ้า คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณมันไม่ทำงาน
ก็มันเมามาผมสู้มันไม่ไหว
คุณก็ต้อง
ทำยังไงแล้ว
ต้องเช็คคนต้องคุณต้องสกรีนคน
เป็นพิธีกรจะต่อยกับผม
คุณคุณช่วยดูยศบทบาทด้วยคุณช่วยดูยศด้วย
เดี๋ยวเอ้ย คน เดี๋ยวคุณคุณไม่คู่คุณปุ๊กปุ้ยดิเอ้า
เอ้าเอ้า
เอ้าคุณปุ๊กปุ้ยเอ้าเอ้า
เอาสวัสดีครับ
ไอ้คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ผมมาเมื่อกี้
อ๋อ
อ๋อ
ผมไปกินอะไร
ก็พอดีเมามาแล้ว
อ๋อ
ถ่ายเสร็จก็ปลดปล่อยกันหน่อย
เอาครับผม
แบบว่าเคลียร์ๆก็ปล่อยคิวไปบ้าง
ครับผม
ซบกันเอาแล้วไอ้ที่ได้ข่าวว่าคุณสองคนบินไปอิตาลีอ่ะ
แก้วแก้ว
เออว่า
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อที่บินไปอิตาลีที่ไป
อ่า
สามปีนะ
เออเฮ้ยคุณไปสามปีนี่
เฮ้ยคุณไปไปเรียนต่อผมส่งตัวมา
ส่งตัวไปนี่เพราะว่าคุณจะไปเรียนเรียนต่อเด็ก
มาขโมยประกัดที่นู่นมาสองตัว
ขโมยมาทำไม ผมว่าว่าคุณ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 เดี๋ยวคุณทีมงานช่วยช่วยช่วยเคลียร์คนนะอ่ะ
โอเคโอเค
costume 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 แก้มครับ costume แก้มแก้มแก้ม costume ช่วยแต่งหน้านิดนึง
แต่งหน้าด้วยครับ
แต่งหน้าด้วยช่วยแต่งหน้าช่วยซับหน้าด้วยครับ
โอเคครับเอา
เราใช้ว่า เสด็จทีมงานเออปุ๊ปุ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสด็จทีมเข้าเข้า
โอ้ให้เอา
ไอ้เคน
เอาเอามาไว้เอาไว้มาตั้งแต่ไหนเนี่ย
หมอไว้หมอไว้
ทำไมอ่ะ
มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
เขาไม่จับมา
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
มาดูดวงไง
อ๋ออันนี้
มาลองมาลองดู
ก็ในเมื่อไหนๆหมอไว้ก็มาแล้วดูดวงกันหน่อยก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนโอเคโอเค
โอเคใส่ก่อน
เดี๋ยวเสด็จพร้อมทีมงานพร้อมไฟพร้อมนะครับ
ทีมพร้อมโอเคทุกอย่างพร้อมเฮ้ย
อะไรพร้อมไฟพร้อม
ไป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 
เออเอาหัวเราเลยห้าสี่สามสองหนึ่ง
It just takes some time, little girl, you're in and out the ride. Everything, everything will be just fine. Everything, everything will be alright, alright. Hey, you know they're all the same. You know you're doing better on your own, so don't buy in. Live right now.